นี้ศพตัวนี้ทำศพทำศพทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยขึ้นเล่นเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้พอ อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
กูคุยอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เสียง
ไปเยอะไปเยอะมากไปเยอะมากไปเยอะ
ไม่ได้ กูทำบ้านมันอยู่น้องกูทำบ้านมันอยู่
ตายสัตว์ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป ตายตายตายแหลมก่อน ตายตายไปศพมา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  ตายเหี้ยชุบโง่จัดไอ้ควายไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่ล้อพี่ล้อพี่ล้อโนแลนทิ้งกลับกลับกลับโนแลนพี่ล้อกลับไปกลับไป
กลับมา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 ชนะแล้วชนะแล้วตายสัตว์หมดแล้วหลังมาเคลียร์หลังมาเคลียร์ไอ้ควาย กาก
ไม่ต้องดันแล้วนะไม่ต้องดัน
ชนะแล้วชนะแล้วไอ้กากควาย
กลับมาดิกลับมาเล่นบ้านนี้กลับมาเล่นบ้าน
กูตีหลังนี่ร้องดิสัตว์
กลับมาเล่น
ไปดึงศพมาขึ้นขึ้นไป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 เคลียร์ขึ้นไปเคลียร์ขึ้นไปเคลียร์
รับซ้ายหน่อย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 
เฮ้ยล่นล่นศพหน่อยล่นศพหน่อยหลังมาล่นศพหน่อยหลังมาล่นศพหน่อยฟังกูหลังมาล่นศพหน่อย เฮ้ยขึ้นมารับขึ้นกลับบ้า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 นมากลับบ้านมากลับบ้านมาเด็กกลับบ้านมา
กลับบ้านมาเหี้ยมันจะหมด
ตายตายสัตว์ควาย
ยังไก่
ออกไปดิออกไปดิออกไปดิ รอรอมันก้มได้มึงร้อยมึงร้อยควายเฮียชุบมึงร้อยชุบมึงร้อยสัตว์ไว้ก่อนเลยชุบมึงร้อยเฮียควายขึ้นไปดิขึ้นไปดิเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป ตายสัตว์ไอ้กระจอก ไอ้น้องมึงแหกตาดูกูนะแก๊งกูเดือดชายรู้ไอ้สัตว์ไอ้เฮียไม่เหมือนมึงกับเฮียควายสัตว์แก๊งครอบครัวไอ้เด็กเฮีย แก๊งเอาใครมาก็เล่นไอ้เฮียแก๊งแก๊งบอกว่าแก๊งญาติพี่น้องไอ้เด็กเฮียไว้ก่อนเลยน้องลามึงบ้าเปล่าไอ้สัตว์ฮะมึงกล่าวใน story ดิเด็กเฮียด่าด่าให้สุดดิสัตว์อย่าด่าว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในน้องด่าด่าให้สุดดิเฮียควายเฮียกากเฮียตีน เฮียแก๊งกากเฮียไปแถวไอ้สัตว์อยู่ไหนก็ไม่ได้หรอกมึงอ่ะมึงแค่ได้แค่ตบไก่เลยเฮียควายไอ้สัตว์มึงทำแบบกูไม่ได้หรอกจะกี่ชาติมึงทำแบบกูไม่ได้กูบอกให้นะยี่โนเนม
ผักมา